เรื่องราวของกับข้าวที่เป็นน้ำและแสดงบทบาทนำด้วยรสเปรี้ยว
เราพบว่าของเปรี้ยวที่มนุษย์ไม่เปรี้ยวมนุษย์ก็ทำให้เปรี้ยว
ภูมิปัญญาอันแสดงอัตลักษณ์เฉพาะพื้นที่และสร้างความผูกพันกับถิ่นฐาน
ก็งงเหมือนกันค่ะว่าเขาไม่เบื่อกันแต่เราเองอ่ะบางทีก็แม่แกงส้มให้หน่อย <laughs> แต่ก็เบื่อแกงส้มนะแต่ไปร้านอาหารก็สั่งแกงส้ม <laughs> ก็งงเหมือนกัน
จากรสเปรี้ยวนำตามมาด้วยรูปลักษณ์และกลิ่นรสหลากหลายแตกต่างไปตามดินฟ้าอากาศประวัติศาสตร์ระบบนิเวศหรือแม้แต่ช่วงเวลา
เรามาไกลมากแต่เรามาไกลแล้วเราย้อนกลับไปตรงนั้นแล้วเราก็คิดว่าเรามาไกลอย่างมีรากฐาน
ความต่างในชื่อที่เหมือนมุมเหมือนในคำเรียกที่คล้ายและความใกล้ในหลายมุมที่ห่าง
คือทางอีสานเขาก็จะง่ายๆเนาะพ่อแม่จะพาทำต้มส้มอย่างเดียวอย่างเงี้ยแหละ
การเลื่อนไหลถ่ายเทของวัฒนธรรมอาหารที่ไม่จำกัดด้วยระยะทางหรือแม้กระทั่งตำแหน่งแห่งที่ในสังคม
การดัดแปลงของอาหารชาววังเนี่ยเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาเป็นอีกทักษะหนึ่งของสตรีชาววังด้วย
หลักฐานความอร่อยในร่องรอยของพลวัตทางวัฒนธรรมอาหารที่ปรับเปลี่ยนไปไม่เคยหยุดนิ่งและอาจไม่มีวันสิ้นสุด
คือออมไม่รู้ว่าแต่ละที่อ่ะบางคนเขาก็จะมี story ของเขาตำรับจากคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอะไรแบบนี้แต่ว่าของเราก็คือมันมาจากการที่เราปรับคือเราทำมาจากสิ่งที่เราชอบก่อนแล้วก็ปรับใน demand ของลูกค้าจนสุดท้ายมันก็ได้เป็นรสชาติของเรา
อาหารเนี่ยมันจะสะท้อนถึงคนคนที่อยู่ที่ไหนเนี่ยอาหารก็จะเป็นในแบบนั้นเช่นบ้านเราเป็นประเทศร้อนชื้นก็จะมีอาหารที่มาจากทั้งลุ่มน้ำป่าไม้หรือภูเขาสามสิ่งนี้ทำให้บ้านเราเกิดวัตถุดิบที่มีความหลากหลายและมีรสชาติที่หลากหลาย
Now let us move on to the next nomination file.
From Thailand.
วันที่ 3 ธันวาคม 2567 ที่นครอซุนซิออน สาธารณรัฐปารากวัย หรือตรงกับวันที่ 4 ธันวาคมตามเวลาประเทศไทย ที่ประชุมคณะกรรมการระหว่างรัฐบาลเพื่อการสงวนรักษามรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ โดยองค์การ UNESCO ได้พิจารณาและลงมติรับรองให้ต้มยำกุ้ง ซึ่งเสนอโดยประเทศไทย ขึ้นทะเบียนเป็นรายการตัวแทนมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ
To celebration of the TomYum Goong and Kebaya recognizes in as the intangible culture heritage of the humanity on this occasion of their inscription on UNESCO representative list of the intangible cultural.
ก่อนจะไปถึง UNESCO ต้มยำกุ้งได้รับการขึ้นทะเบียนในระดับชาติมาก่อนแล้ว เมื่อพุทธศักราช 2554 โดยเป็นมรดกภูมิปัญญาประเภทอาหารชนิดแรกสุดที่มีการขึ้นทะเบียน พร้อมกับน้ำปลาไทยและผัดไทย
เราจะมาร่วมกันส่งต่อกับ Thai Taste ครับหรือว่ารสชาติแบบ
ค่ะ ว้าว
original ของต้มยำกุ้งด้วย
ค่ะ
วันนี้เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านคงได้เคยชิม หรือว่าเคยทานกันมาบ้างแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ต้นตำรับต้มยำกุ้งอยู่ที่ไหน มีจริงไหม สืบทอดพัฒนามาอย่างไร และจริงๆ แล้ว อาหารตำรับนี้อาจบอกอะไรกับเรากันแน่
สิงคโปร์จะอยู่ในคาบสมุทรใช่ไหมแต่ของเราเนี่ยมันจะมีความหลากหลายทางภูมิศาสตร์เยอะไงภูเขาทะเลคลองแม่น้ำเพราะฉะนั้นอาหารน่ะมันก็เลยมีหลากรสตามวัตถุดิบตามธรรมชาติไง
หนึ่งในภารกิจประจำของอาจารย์อนุรักษ์ในบทบาทนักวิชาการวัฒนธรรม คือการมอบประสบการณ์แก่นักศึกษาต่างชาติ รวมทั้งคณะผู้มาเยือนในโอกาสต่างๆ ให้เข้าใจพื้นฐานวิถีชีวิตและวัฒนธรรมไทย ผ่านการลองปรุงอาหาร ผู้เรียนกลุ่มนี้เป็นคณะนักศึกษาชาวสิงคโปร์
ถ้าเราอยากให้ใครเรียนรู้เกี่ยวกับความเป็นเราเนาะบางทีก็ขี้เกียจจะอธิบายอะไรเยอะแค่ลองมาบ้านเรามากินอาหารบ้านเราเหมือนที่ไปสิงคโปร์พอได้กินอาหารสิงคโปร์แล้วก็อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เห็นเป็นประเทศสิงคโปร์ก็พอจะเข้าใจสิงคโปร์ได้บ้าง
วันนี้อาจารย์อนุรักษ์จะทดลองปรุงอาหารที่ชื่อว่า ต้มยำกุ้งทรงเครื่อง ตามสูตรที่มีบันทึกไว้เมื่อปี 2441 สมัยรัชกาลที่ 5 หรือเมื่อเกือบ 140 ปีก่อน อาหารที่เรียกว่าต้มยำมีปรากฏในวรรณกรรมหลายเรื่องมายาวนานหลายร้อยปี เวตาลปกรณัมหรือนิทานเวตาลฉบับคำกลอน วรรณคดีสมัยอยุธยาตอนปลาย มีเรื่องราวของสมภารผู้ยังไม่ละกิเลส นึกอยากฉันต้มยำปลาสด พระราชพงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์รัชกาลที่ 3 บอกเราได้ว่าแกงต้มยำยุคนั้นมีการบีบน้ำมะนาว และเป็นอาหารที่เจ้านายในราชสกุลก็เสวย สูตรต้มยำกุ้งทรงเครื่องยุครัชกาลที่ 5 ที่อาจารย์อนุรักษ์จะทดลองปรุง ระบุถึงวัตถุดิบไว้ว่า นอกจากกุ้งสด ยังมีเนื้อหมูต้ม ปลาช่อนแห้งเผา และปลาสลิดปิ้งด้วย สำหรับรสเปรี้ยวอาจใช้น้ำมะนาวเสริมภายหลัง ส่วนรสเปรี้ยวหลักๆตามสูตรจะมาจากลูกมะดัน ความเปรี้ยวเป็นหนึ่งองค์ประกอบสำคัญของต้มยำ ที่ถือกันว่าประกอบด้วย 3 รสหลัก คือ เค็ม เผ็ด และนำด้วยเปรี้ยว
เป็นที่น่าสังเกตว่าการใช้สิ่งที่เปรี้ยวมาปรุงเป็นอาหารเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นความจำเป็นของมนุษย์แน่ ไม่ว่ามนุษย์ชาติไหน
เกษตรกรสวนอินทรีย์ และผู้ก่อตั้งตลาดนัดเกษตรอินทรีย์คนนี้ มีอาชีพหลักเป็นนักวิชาการ ประจำสถาบันวิจัยด้านวัฒนธรรมในภาคใต้ และได้เคยศึกษาเรื่องรสชาติในวัฒนธรรมอาหารของคนคาบสมุทรสทิงพระไว้อย่างลึกซึ้ง ส่วนหนึ่งของงานวิจัยเรื่องนั้นกล่าวถึงรสเปรี้ยว ที่เรียกกันมาแต่โบราณว่า ส้ม
จากประสบการณ์ผมนะถ้าเราไปสืบตามร้านอาหารที่มีชื่อเสียงนะครับเราจะพบว่าผลึกทางภูมิปัญญาในการปรุงอาหารเนี่ยไม่ใช่เฉพาะวัฒนธรรมของคนในท้องถิ่นนะในระดับนานาชาติก็ตามเนี่ยส้มเนี่ยเป็นของสำคัญแล้วการลดหรือรักษา balance ของรสชาติเนี่ยถือเป็นเรื่องสำคัญเลยคือส้มแต่ละชนิดเนี่ยถ้าใส่ไปอย่างเดียวเนี่ยมันจะกระโดดมันต้องหาส้มอย่างที่สองมาเพื่อจะไป balance รสชาติของเขาอันนี้เป็นเคล็ดลับหรือเป็นภูมิปัญญาที่สำคัญเลย
แค่ในตลาดเล็กๆแห่งนี้แห่งเดียว ก็มีพืชที่ให้ความส้มวางจำหน่ายอยู่หลายชนิด
เป็นขนาดเล็กๆที่เรารวมตัวกันเจตนาจริงๆให้คนเมืองได้เข้าถึงอาหารที่ปลอดภัยผมนับเร็วๆตอนนี้มีของเปรี้ยวไม่ต่ำกว่า10ชนิดเช่นมะขามอ่อนมียอดมะขามมีลูกเถาคันมีชะมวงมีมะนาวเลมอนมีส้มจี๊ด
งานค้นคว้าของอาจารย์บุญเลิศ แจกแจงแหล่งความส้มของชาวคาบสมุทรสทิงพระไว้อย่างหลากหลาย
ความน่าสนใจก็คือว่าในท้องถิ่นเองในคาบสมุทรเนี่ยมันมีของเปรี้ยวอะไรบ้างที่จะหยิบมาใช้ได้เราพบว่าของเปรี้ยวที่มันไม่เปรี้ยวมนุษย์ก็ทำให้เปรี้ยวเช่นน้ำตาลโตนดมันสตาร์ทจากหวานจ๋อยเลยหวานเจี๊ยบเลย
คาบสมุทรสทิงพระคือส่วนหนึ่งของคาบสมุทรไทย หรือภาคใต้ของไทย ภูมิภาคที่ให้กำเนิดแกงรสเปรี้ยวนำ มีชื่อตรงตามความหมายว่า แกงส้ม ที่ปลายล่างสุดของคาบสมุทรสทิงพระ ซึ่งคือเมืองสงขลา ในครัวของผู้ประกอบการธุรกิจจัดเลี้ยงรายหนึ่ง แกงส้ม นับเป็นกับข้าวที่ถูกจัดให้ลูกค้าบ่อยที่สุด
อาทิตย์หนึ่งมีสักวันอาจจะไม่มี นอกนั้นมีแกงส้มทุกมื้อ มีแกงส้มกุ้งมะละกอ มีแกงส้มปลากระพงมันจะเวียนอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วปลาทับทิมบางที แต่ทางใต้แกงส้มเป็นหลักนะคะ อร่อยไงคะ
ก่อนจะก่อตั้งธุรกิจจัดเลี้ยงแห่งนี้ คุณเรณุกาเคยทำงานวิจัยด้านวัฒนธรรมท้องถิ่น และเป็นคณะทำงานรุ่นบุกเบิกในการฟื้นฟูเมืองเก่าสงขลา
สงขลาเนี่ยอาหารค่อนข้างจะหลากหลายโดยเรื่องของพหุวัฒนธรรมมีไทยพุทธไทยมุสลิมแล้วก็ไทยจีนก็คืออยู่ในย่านเมืองเก่าที่มันเห็นภาพเนี่ยชัดๆก็คือมันจะมีทั้งวัดมีทั้งศาลเจ้าต่างๆโจทย์ลูกค้าทุกครั้งก็จะเป็นแบบว่าขอเมนูอาหารหรือว่าขอเมนูอาหารว่างที่มันมีความเป็นพหุวัฒนธรรมหรือว่าบอกเล่าเรื่องราวของคน3กลุ่มให้ได้แบบเนี้ยออมก็จะได้โจทย์มาแบบเนี้ยหลายๆงานเลย
ในการถ่ายทอดเรื่องราวพหุวัฒนธรรมผ่านสำรับอาหาร ดูเหมือนตำรับที่มักถูกเลือกสำหรับเชื่อมร้อยความหลากหลายเข้าด้วยกัน ก็คือแกงส้ม
คิดอะไรไม่ออกบอกแกงส้มเลยค่ะเพราะว่าแกงส้มมันเป็นอาหารที่แขกบ้านแขกเมืองมาลูกค้าก็ต้อง request ว่าคุณออมคะเสนอเป็นแกงส้มได้ไหมคะแกงส้มทานคู่กับอะไรดีคะไข่ครอบไหมคะน้ำพริกไหมคะไก่กอและไหมคะแต่ก็ทุกอย่างก็คือต้องเป็นแกงส้มก็เลยแบบ ค่ะแกงส้ม
แกงส้มภาคใต้คล้ายแกงส้มภาคกลางที่ต่างก็มีรสเปรี้ยวนำ แต่แกงส้มภาคกลางเป็นแกงน้ำใส มีผักเป็นวัตถุดิบหลัก มักใช้เนื้อปลาโขกเป็นส่วนผสม หรืออาจไม่ใส่เนื้อปลาเลยก็ได้ ส่วนแกงส้มภาคใต้จะใช้เนื้อสัตว์เป็นชิ้น ปรุงด้วยเครื่องแกงซึ่งมีขมิ้นชันเป็นหนึ่งในส่วนผสม ทำให้น้ำแกงมีสีเหลือง ในสายตาของนักวิชาการวัฒนธรรม ความเป็นพหุวัฒนธรรมของคาบสมุทรสทิงพระไม่ได้มีเพียงอัตลักษณ์ทางชาติพันธุ์หรือความเชื่อที่เห็นได้รอบตัวในปัจจุบัน แต่อาจจะมองผ่านอาหารย้อนกลับไปได้นานนับพันปี
อย่างน้อยที่สุดที่เราเห็นตั้งแต่โบราณโบราณมาก็คือคนที่มาจากจีนก็อพยพโยกย้ายตามมรสุมเขาเรียกว่ามรสุมตะวันออกอีกด้านหนึ่งมหาสมุทรอินเดียความอุดมสมบูรณ์ของทะเลสาบกลับทำให้ชาวอินเดียจะต้องใช้เส้นทางข้ามคาบสมุทรเนี่ยมาตั้งบ้านเมืองอยู่ใน แถบลุ่มน้ำทะเลสาบเป็นจังนัวเห็นร่องรอยอันนี้มากโดยเฉพาะกลุ่มพราหมณ์ที่มาจากอินเดียใต้การมาของคนเหล่านี้เขาไม่ได้มาตัวเปล่าเขาพาวัฒนธรรมความรู้ของเขา มาผสมเขาเรียกมาเซตตัวเข้ากับลักษณะทางภูมิศาสตร์ความหลากหลายของพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์ที่นี่แล้วก็ดีไซน์สร้างสรรค์เรื่องอาหารแบบใหม่
ในบทความทางวิชาการเรื่องหนึ่ง อาจารย์บุญเลิศอธิบายไว้ว่าสีเหลืองจากขมิ้นชันในแกงส้มภาคใต้ มาจากความนิยมปรุงอาหารให้เหลืองสวยน่ากิน บนรากฐานวัฒนธรรมการใช้เครื่องเทศที่เรียกว่าหญ้าฝรั่นในวัฒนธรรมอาหารของชาวเปอร์เซีย
เปอร์เซียมันเกี่ยวข้องอะไรเปอร์เซียเนี่ยมีบทบาทสำคัญในทางศาสนาในยุคหลังแล้วก็อาหารที่มาจากเปอร์เซียสไตล์เนี่ยอยู่จำนวนมากในท้องถิ่นฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันมีพลวัตเปลี่ยนแปลงให้เข้ากับรสนิยมของท้องถิ่นรวมถึงอาหารด้วย
การย้ายถิ่นในอดีตอาจเป็นหนึ่งปัจจัยสำคัญที่หล่อหลอมอาหาร แต่นอกเหนือจากนั้นยังมีอะไรอีกบ้างหรือเปล่าที่ส่งผลต่อตำรับกับข้าวรสเปรี้ยว
ปลาแม่น้ำโขงเนี่ยน้ำมันไหลเนาะเวลามันทวนน้ำน้ำไหลแรงๆเนี่ยมันก็จะแข็งแรงมันก็ไม่ค่อยมีมันคนต่างถิ่นก็จะชอบมานิยมทานปลาที่โขงเจียม
เป็นเวลาเนิ่นนานแล้วณจุดที่แม่น้ำมูลบรรจบแม่น้ำโขง ผู้คนตั้งถิ่นฐานยังชีพด้วยสายน้ำและสองฟากฝั่ง
วิถีชีวิตของคนโขงเจียมนี่ก็คือมีลำน้ำแม่น้ำโขงกับแม่น้ำมูล ที่ทำมาหากินตั้งแต่เล็กๆแต่ตัวน้อยๆพุ่นละก็คือพ่อแม่เขาก็จะมีพาหาปลา ก็จะมีวิถีชีวิตก็คือตื่นเช้ามาก็อยู่กับแม่น้ำเป็นลูกแม่น้ำเลยเรือลำใหญ่ลำเล็กเราไม่กลัวเลยอยู่กับแม่น้ำชินแล้วค่ะ
ตำราอาหารเล่มนี้ไม่ได้เกิดจากผู้เชี่ยวชาญด้านการปรุง แต่จัดทำโดยองค์กรพัฒนาเอกชน จากการรวบรวมอาหารพื้นบ้านในชีวิตจริงของชาวหมู่บ้านตามุย ชุมชนเล็กๆริมแม่น้ำโขงในเขตอำเภอโขงเจียม เนื้อหาหนังสือ รวบรวมอาหารจากปลา หอย และกุ้ง สะท้อนความใกล้ชิดแน่นแฟ้นระหว่างผู้คนกับนิเวศลุ่มน้ำ ในจำนวนอาหารจากแม่น้ำ 40 ตำรับจากบ้านตามุย ไม่มีแกงส้มหรือต้มยำอยู่ด้วยเลย เมื่อลองเทียบเคียงกับตำราอาหารอีกเล่ม ซึ่งเรียบเรียงโดยผู้ได้รับยกย่องว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารอีสาน ท่ามกลางกว่า 60 ตำรับในเล่ม ก็ไม่มีแกงส้มหรือต้มยำอยู่ด้วยเช่นกัน แต่ใช่ว่าชาวลุ่มน้ำมูล ลุ่มน้ำโขง จะไม่มีกับข้าวเป็นน้ำที่นำด้วยรสเปรี้ยว
ต้มส้มผักขะแยงค่ะคนพื้นถิ่นจะชอบกินต้มส้มปลาคังใส่ผักขะแยงเนี่ยรสชาติจะเปรี้ยวๆหอมๆผักขะแยงอร่อยค่ะอร่อยมาก
สมผักขะแยงนี่บรรพบุรุษพาเฮ็ดมามีวัตถุดิบอย่างเช่นปลากดผักขะแยงบักขามดิบเฮาบักขามอ่อนนะครับบ่แม่นบักขามเปียกต้มแล้วใส่อย่างอื่นก็บ่แซ่บครับต้องใส่ผักขะแยงถึงจะหอม
ที่โขงเจียม ต้มส้มผักขะแยงและอาหารท้องถิ่นอื่นๆ มีให้ชิมได้ในร้านอาหารบางแห่ง ในขณะที่ต้มยำและอาหารต่างถิ่นยอดนิยมอีกหลายชนิด ต่างโดดเด่นเป็นจุดขายของเมนูปลาในร้านอาหารส่วนใหญ่ ที่สงขลาก็คล้ายคลึงกัน อาหารรสเลิศของชาวท้องถิ่น กับอาหารสำหรับผู้มาเยือน อาจมีรายละเอียดแตกต่างกันได้มากมาย
น้ำมะนาวค่ะ เดี๋ยวพอปลาสุกปิดแก๊สแล้วก็โรยรับประทานนิดนึงให้ความหอม เพราะในนี้มันเปรี้ยวส้มแขกแล้วเปรี้ยวมะขามแล้ว แล้วก็ใส่นี่ตัดรสอีกนิดนึงให้กลิ่นมะนาวมันหอมขึ้นมา นี่ต้องไปทางฝั่งนู้นจะกินกับแกงน้ำส้มตะโนดอร่อยอย่างนี้เลยนะ กับปลาแห้ง ทางสทิงพระเขาจะเอาน้ำส้มตะโนดมาแกงกับปลาแห้ง แล้วก็แกงกับน้ำส้ม ซึ่งเครื่องเหมือนกันเลย แต่เปลี่ยนจากมะขามเปียกเป็นน้ำส้มตะโนด
น้ำส้มโหนดเป็นผลผลิตจากต้นโหนดหรือต้นตาล ซึ่งมีอยู่มากมายในคาบสมุทรสทิงพระ
คนในท้องถิ่นที่นี่ก็เรียกว่าต้นโหนด การใช้ประโยชน์จากตัวเขานะสำคัญมากเลย ตาลเนี่ยเป็นพืชมหัศจรรย์ก็ว่าได้ แล้วก็เป็นฐานเศรษฐกิจสำคัญของคนที่นี่ รวมถึงเป็นส่วนสำคัญหรือเป็นหัวใจของความอร่อยของอาหารที่นี่เลย
นี่คือแกงส้มน้ำส้มโหนดตามแบบฉบับท้องถิ่นสทิงพระ ซึ่งทำกินกันเฉพาะในชุมชน แทบไม่มีปรุงจำหน่ายในร้านทั่วไป รูปลักษณ์และกลิ่นรสแตกต่างหลายแง่กับแกงส้มจากครัวของคุณเรนุกา ซึ่งวันนี้ปรุงแกงส้มปลากระพง นับเป็นหนึ่งเมนูหลักที่ถือเป็นหน้าเป็นตาของเจ้าบ้านหากมีแขกมาเยือน
ความรู้เรื่องศาสตร์เกี่ยวกับด้านอาหารเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากในวิถีจารีตของชาวบ้านนะครับ แขกมาเนี่ยเขาต้อนรับด้วยอาหารชั้นเลิศนั่นเป็นวิถีของชาวใต้ในสมัยก่อนโดยเฉพาะคาบสมุทรสทิงพระเขาเอาใจใส่เรื่องแบบนี้มาก
การเดินทางหรือพบปะเยี่ยมเยือน ส่งผลต่อวัฒนธรรมอาหารเสมอมา ยิ่งผู้มาเยือนมีบทบาทมาก ก็ดูจะส่งผลต่ออาหารมากตามไปด้วย เราอาจเห็นสิ่งนี้ชัดเจนขึ้น ในอาคารที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของวังสวนดุสิตในกรุงเทพมหานคร
พิพิธภัณฑ์อาคารสายสุธานพดลเป็นพิพิธภัณฑ์ที่จัดแสดงขึ้นตามแบบพิพิธภัณฑ์บ้านประวัติศาสตร์ ก็คือตามพระประวัติขององค์เจ้าของตำหนัก ซึ่งพระวิมดาเธอเนี่ยท่านเป็นหนึ่งในพระมเหสีของรัชกาลที่ 5 ท่านเสด็จเข้ามาประทับที่ตำหนักนี้เนี่ยในช่วงสมัยรัชกาลที่ 6 ซึ่งท่านประทับพร้อมกับพระราชธิดาอีกหนึ่งพระองค์ก็คือสมเด็จเจ้าฟ้านิพานพดลตำหนักนี้เนี่ยในสวนสุนันทาก็ถือได้ว่าเป็นตำหนักขนาดใหญ่ที่มีความสำคัญที่สุดเปรียบเสมือนกับเป็นตำหนักประธานไปโดยปริยายของสวนสุนันทาหนึ่งในภารกิจหลักของพระวิมาดาเธอเนี่ยก็คือท่านเคยเป็นผู้ควบคุมห้องเครื่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยตำหนักนี้เนี่ยก็จะมีความโดดเด่นในเรื่องของงานการครัว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำอาหารนะครับการเย็บปักถักร้อย หรือว่างานอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับราชสำนักฝ่ายใน อาหารชาววังเนี่ยจะเป็นการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น ใครอยากจะได้ตำรับตำราอาหารจากใครเนี่ยก็จะต้องเข้าไปเป็นลูกมือไปฝึกไปทำกันในครัวแต่ถามว่าตำรับตำราอาหารชาววังมีไหม มันก็เกิดจากการที่พอเราติดต่อค้าขายกับต่างชาติเนี่ยหรือว่าอาจจะเป็นการ เสด็จประพาสต้นของพระมหากษัตริย์เนี่ยมีการเสด็จไปตามหัวเมืองต่างๆก็จะมีขบวนของเจ้านายฝ่ายในเนี่ยตามเสด็จไปด้วยซึ่งเจ้านายฝ่ายในเองนะครับก็จะรับหน้าที่เป็นผู้ที่ทำกับข้าวเครื่องเสวยต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีโอกาสได้สัมผัสกับวัฒนธรรมตามหัวเมืองท้องถิ่นต่างๆซึ่งในการไปท้องถิ่นต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีวัตถุดิบมีเครื่องปรุงอะไรที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดเขาเนี่ยถวายเข้ามาอยู่เสมอๆ
การเสด็จประพาสหัวเมืองต่างๆในแหลมมาลายูหลายครั้งของรัชกาลที่ 5 ในที่สุดก็ส่งผลให้เกิดแกงเหลืองขึ้นในตำรับอาหารไทย
แกงเหลืองหรือว่าแกงส้มของภาคใต้ก็มีการปรากฏหลักฐานตามบันทึกของคุณข้าหลวงในพระวิมาดาเธอเนี่ยมีการบันทึกว่ามีการนำแม่ครัวจากจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยเข้ามาสอนอาหารใต้ในวังเนี่ยหลายเมนูไม่ว่าจะเป็นยำไข่มดน้ำพริกลูกเนียงหรือว่าแกงเหลืองก็นำเข้ามาสอนในวังแต่ถามว่ารสชาติจะเหมือนกับแกงเหลืองภาคใต้ไหมอาจจะไม่ได้เหมือนมากเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยก็จะมีการปรับรสชาติให้เข้ากับลิ้นของคนภาคกลางอยู่แล้วและสิ่งหนึ่งที่ต่างกันไปเลยก็คือเรื่องของชื่อแกงเหลืองเนี่ยมันเกิดจากการที่ดูลักษณะของสีน้ำแกงที่มีสีเหลืองนะครับตัวแกงส้มของภาคกลางเองเนี่ยเขาก็มีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรียกเหมือนกันแต่รสชาติมันต่างกันมันก็จะเกิดความสับสนได้ถ้ามาดูรสชาติเนี่ยแกงส้มของภาคกลางเนี่ยเขาก็จะมีลักษณะ3รสก็คือมีทั้งเปรี้ยวมีเค็มหวานเท่าๆกันแต่ว่าแกงเหลืองของภาคใต้เนี่ยเขาก็จะมีรสเปรี้ยวกับรสเค็มรสหวานเนี่ยแทบจะไม่มีเลยแล้วก็มีรสเผ็ดร้อนและที่สำคัญคือสีเหลืองที่ได้จากขมิ้นเนี่ยก็เป็นลักษณะเด่นเฉพาะของภาคใต้
สีเหลืองจากเครื่องเทศในอาหารเปอร์เซียเดินทางไกลสู่สีเหลืองขมิ้นในสำรับคาบสมุทรไทยกระทั่งกลายเป็นแกงเหลืองตามตำรับชาววังในเมืองหลวง เรื่องราวคล้ายๆกันนี้พบได้ในอาหารอีกมากมายรอบตัว ต้มยำกุ้งทรงเครื่องที่อาจารย์อนุรักษ์ทดลองปรุงตามสูตรเมื่อเกือบ140 ปีก่อนแทบไม่มีอะไรเลยที่เหมือนกับต้มยำกุ้งในปัจจุบัน
จริงๆแล้วเราจะเห็นถึงความเป็นไทยที่หมายถึงการรวบรวมเอาทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามา เราจะเห็นว่าต้มยำกุ้งในแบบฉบับ 2441 นั้นเนี่ยมีการนำวัตถุดิบที่อาจจะไม่ได้พบเจอในอาหารไทยอยู่บ่อยนัก เช่นกระเทียมดอง ซึ่งกระเทียมสดเนี่ยเราจะใช้กันประจำอยู่ในเครื่องแกงต่างๆ แต่ถ้ากลายเป็นกระเทียมดองนั้นอาจจะต้องเป็นอาหารบางอย่างที่ใช้ รวมถึงการที่ไม่ปรุงรสชาติที่จัดจ้านจนเกินไป เป็นรสชาติที่เรียกง่ายๆว่าอาจจะมีการเลียนแบบอย่างหรือรับอิทธิพลบางอย่างมาจากทั้งตะวันตกและทั้งจีน แล้วก็มาปรับให้เป็นรสชาติของตัวเองใส่วัตถุดิบบางอย่างที่คงความเป็นเอกลักษณ์ของคนลุ่มน้ำเช่นปลาแห้ง หรือว่ามีการใส่พวกของเปรี้ยวบางอย่างที่เวลากินแล้วทำให้เกิดความสดชื่น เช่นมะดัน เสริมด้วยมะนาวเข้าไปที่ทำให้เกิดรสชาติเรียกง่ายๆว่าเป็นน้ำซุปที่ซดแล้วกินแล้วเกิดความเปรี้ยวปาก
สูตรต้มยำกุ้งทรงเครื่องพุทธศักราช 2441 กำหนดวิธีปรุงรสไว้ให้เป็นการปรุงนอกเตา หรือปรุงนอกหม้อ คือปรุงรสในชามกันทีละชาม สูตรต้มยำกุ้งในหนังสือของเสวยเมื่อกว่า 60 ปีต่อมา คือในรัชกาลที่ 9 ก็เป็นการปรุงนอกเตาเช่นเดียวกัน ไม่ใช่ปรุงครั้งเดียวทั้งหม้อ เหมือนที่ทำกันแพร่หลายทุกวันนี้
เรามาไกลมาก ก่อนหน้าที่จะทำต้มยำกุ้งทรงเครื่องในแบบปี 2441 ก็ไม่คิดว่าเราจะมาไกล คิดว่าคงจะเป็นรสชาติดั้งเดิมที่มีอยู่แล้ว แต่เรามาไกลแล้วเราย้อนกลับไปตรงนั้นแล้วเราก็คิดว่าเรามาไกลอย่างมีรากฐาน ก็คือว่าต้มยำกุ้งในแบบฉบับ 2441 นั้นเนี่ยมีรสชาติที่กลมกล่อม มีความพอดิบพอดี ไม่ได้จัดจ้านจนเกินไป แต่ต้มยำกุ้งในแบบปัจจุบัน 2568 เนี่ยมีความจัดจ้านของรสชาติมาก เรียกว่าเปรี้ยวหวานมันเค็มเผ็ดเนี่ยที่เด็ดขาดจริงๆก็คือเปรี้ยวมะนาว ไม่ต้องมีพวกตะลิงปิงมะดันมะขามไม่มีแล้ว คือมันจะมาในความเปรี้ยวชัดเจน สุดท้ายเลยสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์สำคัญก็คือความเผ็ดและความเค็ม เผ็ดนั้นเนี่ยจะเปลี่ยนจากพริกชี้ฟ้าในสูตรต้มยำกุ้งทรงเครื่อง 2441 เนี่ยเป็นการใช้พริกขี้หนูแทนซึ่งมีความเผ็ดหอมที่ชัดเจนใน 2568 นั้น และเอกลักษณ์สำคัญของความเค็มยังคงเหมือนเดิมคือน้ำปลานั่นเองนะครับ
ทุกการเดินทางไม่ว่าจะเป็นการเดินทางระหว่างผู้คน หรือการเดินทางของผู้คนกับอาหาร ย่อมส่งผลไม่มากก็น้อย ต่อวัฒนธรรมการปรุงและกิน
ตอนแรกเริ่มต้นก็เริ่มจากกลุ่มภาคีคนรักเมืองสงขลาที่มาเริ่มทำเมืองเก่าขึ้นมาทำให้เมืองมันพัฒนาขึ้น อาหารเลยเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าตอนช่วงแรกที่ได้มีโอกาสไปร่วมทำงานนะคะสิ่งแรกๆที่เรารู้สึกว่ามันเข้าถึงคนได้ก็คือเราก็จะทำเป็นพวกป้ายสื่อความหมายเรื่องของอาหารร้านอาหารต่างๆในเมืองเก่าออมคิดว่าอาหารนี่มันเป็นอะไรที่แบบคนทุกคนต้องกินแล้วคนนักท่องเที่ยวมาจะมาทำอะไรคะก็ต้องมากิน
คนที่เขาทำหน้าที่ปรุงหรือเป็นเชฟเป็นกุ๊กก็ตามเนี่ยความเชี่ยวชาญของเขาเขาต้องประเมินผู้รับประทานด้วยหากคุณทำแบบ native แบบเดิมๆแบบนี้นะเขาทานไม่ได้แน่ฉะนั้นผู้เคลื่อนย้ายหรืออพยพโยกย้ายไปเซตตัวเองอีกที่หนึ่งเนี่ยอาหารแบบนี้เป็นคนแปลกหน้าต้องไปเซตใหม่ไป reset ตัวเองใหม่เพื่อจะปรับตัวเข้ากับคนเหมือนกัน
มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งธรรมชาติทุกคนที่มาเที่ยวนี่ก็อยากเบิ่งแม่น้ำสองสีรายได้เกิดจากการที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวได้ขายอาหารได้ขายกับข้าว
อาหารชาววังไม่ใช่แค่งานอนุรักษ์อย่างเดียว ตั้งแต่อดีตเดิมมาแล้วเนี่ยอาหารชาววังมีการพัฒนาแล้วก็ดัดแปลงอยู่เสมอ แม้กระทั่งเราไปนำอาหารจากต่างชาติเข้ามาเนี่ยก็มีการเอามาดัดแปลงให้เข้ากับรสปากของคนไทย อาหารชาววังเนี่ยเสน่ห์ของมันเนี่ยคือการคิดค้นดัดแปลงแล้วก็ผสมผสานจากหลากหลากวัฒนธรรม
ยังมีเรื่องราวแง่มุมไหนอีกบ้าง เบื้องหลังรสเปรี้ยวนำของต้มยำ ต้มส้ม หรือแกงส้ม บางทีอาจเป็นความชื่นชอบการลิ้มลองรสชาติใหม่ๆ ที่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดนี้